สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูพัฒมนอยู่กับชปป3/1ในรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมเกม เพื่อใช้ทบทวนเนื้อหาบทเรียนในรายวิชานี้ค่ะลูก สอบถามลูกๆก่อนที่อยู่บนโต๊ะนี่คืออะไร
เป็นเกมเศรษฐีค่ะ เกมเศรษฐีบนโต๊ะก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาบทเรียนการบัญชีอุตสาหกรรมค่ะ
แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ 1. กระดานเกมค่ะ
2ตัวเดินนะคะ
3ลูกเต๋าค่ะ
4บัตรคำถามค่ะ
5บัตรเสี่ยงดวงค่ะ
6บัตรโบนัสค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ จะเล่นเหมือนเกมเศรษฐีทั่วไปเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจาก การซื้อขายอาคารนะคะ เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับ บัญชีอุตสาหกรรมค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นนะคะ ผู้เล่นทุกคนจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทุกคนจะได้คะแนนฟรี 50 คะแนนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้เล่น คนแรกนะคะ จะทอยลูกเต๋าค่ะ และผู้เล่นก็จะเดินตาม
คะแนนที่ได้
คะแนนที่ได้ค่ะ
กรรมการดูให้คุณครูหน่อยทอยลูกเต๋าออกมาได้กี่แต้มคะลูก
5 แต้มค่ะ
เดินค่ะ 1 2 3 4 5อ๋อ สมมุติว่าเดินมาไม่ว่าจะโดนช่องไหนใดๆก็ตาม ก็จะต้องมีหน้าที่ในการตอบคำถามเนาะ อ่ะบัตรคำถามทำงานค่ะลูกบัตรคำถาม เรียนเชิญเสียงค่ะ เสียงคำถาม
คำถามนะคะ องค์ประกอบของต้นทุนการผลิตมี 3 ประเภทอะไรบ้าง
1. วัตถุดิบทางตรง 2. ค่าแรงทางตรง 3. ค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ
แม่ถามกรรมการก่อนเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนตอบคำถามถูกไหม
ถูก
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแปลว่าคุณได้ไปต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคนต่อไปคนที่สองค่ะลูกใครเป็นผู้เล่นคนที่สองของเราคะ คอยเต่าให้ครูหน่อยค่ะ กรรมการดูด้วย
9 แต้มค่ะ
9 แต้ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอเคอ้าวเรียนเชิญค่ะ
คำถามนะคะ ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสดแบบวิธีสิ้นงวดลงบัญชีอย่างไรค่ะ
เดบิตซื้อวัตถุดิบเครดิตเงินสด
กรรมการ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะอ่ะโอเคค่ะลูกคนต่อไปคนที่สามใครคะลูก อ่ะเอาเต่าให้เพื่อนเลยลูก กรรมการดูให้แม่หน่อยกี่แต้ม
8 ค่ะ
8ของน้องสีอะไรเดี๋ยวเพื่อนเดินให้
สีเขียว
อ่ะเดินให้เพื่อนหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8
ไอ้ยา เจอสัญลักษณ์ว่าอะไรคะเนี่ย
เข้า
คุก
อุ้ยแม่ขอโทษค่ะ เข้าคุกกรรมการ อธิบายหน่อยลูกเข้าคุกแปลว่าอะไร
ค่ะ กรณีที่ผู้เล่นนะคะเดินตัวเดินแล้วเข้าคุกค่ะ จะหยุดเล่นหนึ่งตาค่ะ จนกว่าผู้เล่นคนอื่นจะเล่นครบหนึ่งรอบค่ะ
อ๋อ อันนี้แสดงว่าทอยมาได้อันนี้แปลว่าหายนะเลเวอร์นะคะ ต้องหยุดคอยเพื่อนก่อนเนาะ คนต่อไปลูก คนเล่นคนต่อไปทอยเต๋าหน่อยค่ะลูก กรรมการดูหน่อย กี่แต้ม
8แต้มค่ะ
สีอะไรเดินให้เพื่อน
2 3 4 5 6 7 8
ไอ้หยาอันนี้คือยังไงคะลูก เข้าคุกตามกันติดๆเลยสองคน คนต่อไปค่ะ ใครเป็นผู้เล่นคนต่อไป นับอะไรคะ
5แต้มค่ะ
สีอะไร ของหนูสีอะไร เหลือง นับเดินให้เพื่อนหน่อย
1 2 3 4 5
โอเค เรียนเชิญสุ่มคำถามจ้า หน้าตาแบบ เฮ้ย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 ต้องสนให้กรรมการ
คำถามนะคะ สูตรการคำนวณยอดซื้อสุทธิคืออะไร
เราซื้อสุทธิ อยู่ในงบต้นทุนการผลิตก็มีนะคะครูสอนไปแล้ว บวกอะไรหักอะไร กรรมการนับ 5 4 3 2 1 ตอบคำถามไม่ได้
3 2 1
เป็นยังไงคะ ตอบคำถามไม่ได้
ลบคะแนนค่ะ
ลบ
ลบคะแนน
5ค่ะ
ลบ เราดูตรงไหนคะว่าลบ5อ๋อ คือตอนแรกทุกคนจะมีคะแนนติดตัวคนละ 50 ตอนนี้เจ๊เขาตอบคำถามไม่ได้นะคะ
50
ช่องนี้ได้บอกไว้ว่าตอบไม่ได้ลบ5 เพราะฉะนั้นคะแนนตอนนี้ของหนูลดลงจาก 50 เหลือ
45
45 ค่ะ คนเล่นคนต่อไปค่ะลูก ใครคือสีน้ำเงินคะ น้องทอยเต๋าค่ะลูก เดี๋ยวให้เพื่อนเดินให้เนาะ นับอะไรคะ
ได้เท่าไหร่
ได้6
1 2 3 4 5 6
เรียนเชิญค่ะ สุ่มคำถามค่ะ
คำถามนะคะ วิธีเข้าก่อนออกก่อน มีชื่อย่อว่าอะไร
ชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ไฟโฟ
FIFO ชื่อแบบเต็มๆได้ไหม อันนี้เพื่อนว่าไงคะ ตอบแบบเต็มๆตอบให้ครูชื่นใจหน่อย FIFO ภาษาอังกฤษคือ first
In first out
in first out ถือว่าอนุโลมเนาะ เพื่อนตอบได้เนาะ โอเคค่ะลูก คนต่อไปเรียนเชิญค่ะ กี่แต้ม
5แต้มค่ะ
ของน้องสีอะไร
สีขาวค่ะ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 คนต่อไปค่ะ แม่ลืมต้องหยิบบัตรก่อน
การตั้งค่าหนี้ การตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ คำนวณได้กี่วิธี อ
อะไรบ้าง
สองวิธีค่ะหนึ่งคำนวณจากยอดขายสองคำนวณจากยอดลูกหนี้ค่ะ
เย้เก่งมาก ขอถามนิดนึงลูกคำนวณจากยอดลูกหนี้ที่ว่าเป็นยอดลูกหนี้ปลายปีนะคะ เก่งมากค่ะ คนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋า
เจ็ดค่ะ
สีอะไรลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่ะ
คำถามนะคะ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จต่อหน่วย สูตรคำนวณอย่างไร
ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จต่อหน่วยคำนวณอย่างไร อยู่ในบทเรียนบทที่หนึ่งต้องได้อะไรออกมาก่อนแล้วค่อยหารด้วยจำนวนหน่วย ติ๊กตอกติ๊กตอกกรรมการนับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อันนี้เป็นหน่วยกดดันนะคะลูกตกลงตอบได้ไหม ตายหายนะ ลบไปกี่แต้ม
ห้า
จาก50เหลือ 45 เฉลยให้เพื่อนฟังหน่อยลูก
คำตอบก็คือต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปหารจำนวนหน่วยของสินค้าสำเร็จรูปค่ะ
โอเคค่ะลูกคนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋าค่ะ อ๋อติดคุกอยู่สองคนก็เลยข้ามไปคนนู้น
หกค่ะ
สีอะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ไอ้ยาดีมากเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูสงสัยเดินมาถึงช่องนี้เจอคำว่าโบนัส แปลว่าเรามีบัตรโบนัสให้เสี่ยงใช่ไหมคะซื้อเองเสี่ยงเองนักเลงพอ อ่ะ ไม่แหกรรมการเรายุติธรรมมากนะคะ มีการสลับให้เรียบร้อยแล้ว โบนัสที่ว่าคืออะไร ไหนเฉลยให้หน่อย
บวก 20 คะแนนค่ะ
แสดงว่าได้โบนัสบวก20 คะแนน คะแนนเก่าเขามีเท่าไหร่คะลูกเมื่อกี้
45ค่ะ
45 บวกไป 20 กรรมการตอบด้วย ตอนนี้คะแนนของเพื่อนคือเท่าไหร่คะ
65
65 นะคะ คนต่อไปเรียนเชิญทอยเต๋าค่ะลูก นับ
เจ็ดแต้มค่ะ
สีอะไรให้เพื่อนเดินให้ น้ำเงินเดินหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อันนั้นคืออะไรลูก
กลับ
กลับไปจุดเริ่มต้น
ไอ้ยาหายนะ lover มาก
พอก่อน